คันนี้เนี่ยใหม่มากรถมือเดียวค่ะเป็นชุดแต่ง RS นะจะมาดูออปชันกันเลยว่ามันมีอะไรบ้างนะคันนี้ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับมินนี่นะคะ หลังจากที่ไม่ได้พบกันนาน วันนี้เนี่ยมินนี่มาพร้อมกับรถ HONDA JAZZ 1.5 RS ปี 2018 คันนี้นะคะ บอกเลยว่าคันนี้เนี่ยใหม่มากเป็นรถมือเดียวเท่านั้นนะคะ เจ้าของเก่าเนี่ยรักษาดูแลดีมาก เดี๋ยวเราจะมาดูออปชันกันเลยว่ามันมีอะไรบ้างนะคันนี้ เริ่มจากด้านหน้านะคะ ด้านหน้าเนี่ย อันนี้เป็นกระจังหน้าโครเมียมนะคะ เป็นชุดแต่ง RS นะ อันนี้นะคะเป็นไฟฮาโลเจนนะคะ แล้วก็มี Daytime Running Light มาให้ด้วยนะคะ สวยมากๆ พร้อมกับไฟตัดหมอก 2 คู่หน้าเลยนะคะ คันนี้เนี่ยสวยมาก ส่วนตัวล้อนะคะ อันนี้เป็นล้อแม็กอัลลอยนะคะ คันนี้เนี่ยไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงกระจกมองข้าง นี่ แล้วก็มีกันสาดให้ด้วย โอ้ ด้านหลังเนี่ยมีสปอยเลอร์หลังด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดที่เก็บของให้ดู ปั๊บ โอ้โห ที่เก็บของเนี่ยกว้างมากเลยนะคะ ใส่ของได้เยอะมาก แต่ว่าถ้าไม่พอเนี่ยเราก็ ทำงี้ นี่ เราก็ได้ที่เก็บของเพิ่มนะคะ เห็นไหมเราใส่คนได้ทั้งตัวเลยนะ มา โอเค เดี๋ยวเราจะมาดู ภายในนะคะ ด้านหลังเนี่ย โอ้ คันนี้นะคะเป็นเบาะหนังทั้งคันเลยนะคะ คือดูแลทำความสะอาดง่ายนะคะ แล้วก็สวยหรูดูแพงมาก โอเค ก็ กว้างนะคะ กว้าง นั่งได้หลายคนเลย จริงๆนั่ง4คนก็ได้นะ ตัวเล็กๆ โอเค มินนี่จะพามาดูด้านหน้ากันต่อนะคะ นี่ อันนี้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสตาร์ทรถกันก่อน อันนี้เป็นใช้ระบบ push start นะคะ อุ้ย ไงล่ะ มีเพลงขึ้นมาให้เลยนะ บอกไว้ก่อน <laughs> แอร์ก็เย็นมาก มาเลขไมล์คันนี้นะคะ อยู่ที่ 47,666 กิโลเท่านั้นนะคะ ไมล์น้อยมาก คุณนะ คันนี้นะคะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ สามารถเปลี่ยนเกียร์ได้แบบง่ายๆเลย แล้วก็มาพร้อมกับจอทัชสกรีนนะคะ ก็มีบลูทูธเชื่อมได้นะคะ นี่ คือดีมากแล้วไปดูห้องเครื่องกันเลย ชึบ นี่ อันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตร 4 สูบ 117 แรงม้านะคะ ใหม่มาก น็อตนี่ไม่เคยแกะไม่เคยขยับไม่เคยแงะเลยนะคะ ไม่เคย สักอย่างคือเดิมๆจากโรงงาน มา นี่ก็จะประมาณนี้นะ มา แล้วเราเนี่ยดูออปชั่นกันไปแล้วเนี่ย เราจะมาบอกราคากันนะคะว่าคันนี้เนี่ยจะราคาเท่าไหร่ ใหม่แบบนี้สวยแบบนี้ ต้องบอกเลยว่าคันนี้เนี่ยอยู่ที่ 499,000 บาทเท่านั้นนะคะ คือถูกกว่ารถใหม่ไป 200,000 กว่าบาทเลยนะคะ จัดว่าคุ้มมากๆเลยคันนี้ ใครสนใจคันนี้นะคะ สามารถติดต่อมาได้ที่เพจมงคลคาร์เซ็นเตอร์ แล้วก็เบอร์ด้านล่าง แล้วก็ add ไลน์มาได้เลยนะคะ เราพร้อมที่จะให้ข้อมูลคุณลูกค้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ